สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาดูครับการนำเสนอที่ของเราแตกต่างจาก โซเชียลอื่นๆครับ เรื่องบัตรคนจนครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมมีข่าวสารมาอัปเดตครับ โซเชียลอื่นๆก่อนหน้านี้บอกกดเงินสดได้ทุกวันที่ สิบห้า นะครับ แล้ว วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมมาฟังช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ จะว่าอย่างไรโซเชียลอื่นเขาบอกกดเงินสดได้ทุกวันที่ สิบห้า ของเราว่าจะมีไหมครับ แตกต่างไหมครับดูครับ สื่อสังคมออนไลน์ครับมีการนำเสนอเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาบอกว่า ทุกวันที่ สิบห้า จะสามารถบัตรคนจนนะครับจะสามารถกดเงินสดได้สูงสุดถึง ห้าร้อย บาทนะครับ ทุกวันที่ สิบห้า นะครับเป็นเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรคนจนนะครับ ใครที่ ใช้บัตรคนจนไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มจะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อผ่านบัตรคนจน ร้อยหนึ่งก็ได้คืน ห้า บาท สองร้อย คืน สิบ บาท สามร้อย คืน สิบห้า บาททำนองนี้ครับ หรือใครเติมเงินตัวเองเข้าบัตร แล้วก็ไปซื้อเยอะๆ กดเงินสดได้คืนถึง ห้าร้อย บาทในวันที่ สิบห้า อันนั้นก็สังคมออนไลน์ก็ได้แชร์ได้เสนอไปแล้วนะ ทีนี้ของเรา วันนี้เราก็เลยไปเช็คข้อมูลนี้ว่าจะเป็นเรื่องจริงไหม โดยเราติดต่อไปที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับท่านผู้ชมก็สามารถเช็คได้เหมือนกันกับเราเนี่ยครับ โดยโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดโทรออกเมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่แล้วกดแปดนะครับ กดแปดแล้วฟังสักครู่แล้วจึงกดเจ็ด เมื่อกดเจ็ดแล้วฟังสักครู่แล้วจึงกดหนึ่งก็จะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ก็สามารถสอบถามเขาได้เลยว่า มาตรการผ่านบัตรคนจนหรือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มกดเป็นเงินสดได้ ทุกวันที่ สิบห้า มีไหมนะครับ อันนี้เราโทรไปถามแล้ววันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับก็ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่า มาตรการเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ปี สองห้าหกสี่ ไม่มีมาตรการนี้ครับ แต่มาตรการนี้เคยมีปีก่อนๆนะครับเคยมี แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันนี้ไม่มีมาตรการนี้ จึงแจ้งมาให้กับท่านผู้ชมทราบครับ สวัสดีครับ